สวัสดีครับ พวกผมครับปอปฏินันนะครับโตโยต้าโนหนึ่งครับ วันนี้พามาดูรถอีกรุ่นนึงนะครับเป็นรถไฮบริดนะครับรถประหยัดน้ำมันนะครับใช้ในเมืองดีมากเลยนะครับความประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับ สุดยอดมากเลยครับตัวนี้แล้วก็มีแคมเปญดีๆมาฝากด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับ เนี่ยนะครับเป็นตัวนี้นะครับ Toyota Cross นะครับ เนี่ยเป็นตัวไฮบริดนะครับตัวไฮบริดดูง่ายๆครับสัญลักษณ์ก็คือจะไฟจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ โลโก้โตโยต้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัว Premium Safety นะครับตัว Premium Safety สังเกตง่ายๆครับหลังคาจะเป็นซันรูฟนะครับตัวนี้นะครับ นั่นคือตัวท็อปสุดครับในรุ่นของ Toyota Cross นะครับ เนี่ยครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับเนี่ยฮะ นะครับโลโก้โตโยต้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ เนี่ยฮะมีคำว่าไฮบริดนะครับอยู่ฝากระโปรงนะครับ มีกล้องหลังนะครับตัวนี้นะครับมีกล้องหลัง เปิดประตูนะครับนี่ฮะเป็นแบบ Smart Entry นะครับแต่เปิดแต่ปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ตัว Premium Safety ด้านในจะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยฮะบุสีแดง ดูพรีเมียมมากเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เหมือนรถสปอร์ตเลยครับ เนี่ยฮะ หรูหราครับ รู้เลยถึงระดับพรีเมียมว่าเป็นยังไงครับพรีเมียม เนี่ยฮะ สลูปฮะ เท่มากเลย นะครับ เบาะนะครับไฟฟ้านะเบาะสตาร์ทนะครับ สิบแปดลาย two-tone นะครับล้อแม็กนะครับ กล้องสี่ตัวนะครับ เนี่ยฮะกล้องรอบคันพูดง่ายๆนะครับ ด้านหน้าครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ นะครับ แบตเตอรี่รับประกันสิบปีครับไม่ต้องห่วงนะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ วันนี้เช่นเคยครับมีแคมเปญดีๆมาฝากนะครับใช้เงินออกรถ สี่พันแปดร้อย บาทไม่ต้องค้ำนะครับพนักงานประจำนะครับหรือท่านไหนที่มีรถใช้อยู่แล้วนะครับเป็นเจ้าของรถเก่าครอบครองมาสองปี ได้แคมเปญนั้นเลยครับใช้เงินออกรถ สี่พันแปดร้อย บาทไม่ต้องค้ำ นะครับได้ทุกคนนะครับแคมเปญหมดสิ้นเดือนนี้ครับมาด่วนๆเลยครับโตโยต้าลำลูกกาคลองสองนะครับติดต่อปอได้เลยครับปอปฏินันโตโยต้า พี เอส ลำลูกกาคลองสองนะครับด่วนๆเลยครับจัดมา